ทางร้านตลาดไทแก๊สนะครับ ก็แนะนำคุณลูกค้าเลยนะครับ ก็มีอีกเจ้าหนึ่งนะครับ เอาเตาปิ้งย่างไร้ควันนะครับ ใช้แก๊สนะครับ ยี่ห้อบิ๊กซันนะครับ ก็ลูกค้าบอกว่าพอเปิดแล้วมันระเบิดนะ มันระเบิดไฟลุกตรงวาล์วตรงนี้เลยนะครับ ลุกตรงนี้เลยนะครับ ก็มาให้ดูปรากฏว่าใช้หัวเร่ง นะครับ หัวเร่งอันนี้เหมาะสำหรับเตาแม่ค้านะครับ หัวเร่งต้องใช้กับเตาแบบนี้นะครับนะแบบนี้นะครับ เท่านั้นนะครับ ถ้าไปใช้กับเตา เตาบ้านหรือเตา ปิ้งย่างไร้ควันใช้แก๊สเนี่ยไม่ได้นะครับ เพราะแรงดันมันสูงเกินไปนะครับ คุณลูกค้าต้องแยกประเภท นะครับ อันนี้ต้องใช้หัวปรับแบบแบบนี้นะครับ แบบนี้ครับ แรงดันต่ำนะครับ ใช้กับเตา ปิ้งย่างหรือเตาบ้านธรรมดาแบบนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ถูกประเภทนะครับ ก็จะปลอดภัยนะครับ ก็ฝากเตือนกันไว้นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ ร้านตลาดไทแก๊สครับ นะครับสำหรับสายแก๊สเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดถอดออกมาจาก อันเก่าเนี่ย ตรงนี้มันจะตายนะครับ ยางสายยาง พี วี ซี เนี่ยตรงนี้มันจะตายนะครับ ก่อนจะเสียบใหม่ก็หามีดตัดไปสักตรงนี้นะตัดสักออกไปสักนิ้วหนึ่งนะครับ ตัดทิ้งใหม่แล้วเสียบใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าแบบนี้มันจะรัดไม่อยู่นะครับ เพราะมันตายนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ใช้เตาแม่เตาบ้านหรือเตาปิ้งย่างไร้ควันแบบรุ่นธรรมดาแบบนี้ไอ้รุ่นหัวแรงดันต่ำเนี่ยพอใช้หัวเร่งแล้วนะครับแล้วรีบปิดเนี่ยไม่ต้องกลัวครับไม่เสียครับ ก็เพียงแต่ว่าคุณลูกค้าเปลี่ยนเป็นหัวโลหัวแรงดันต่ำแทนก็จะใช้ได้เลยครับ เตายังไม่เสียนะครับ อย่าตกใจนะครับ ก็ลองทดสอบก่อนนะครับ อาจโดยมากจะไม่เสียเพราะเราไม่ได้ใช้ต่อเนื่องเป็นเวลานานพอเราเปิดปุ๊บแล้วก็รู้สึกว่ามันแรงเกินไปแล้วเราปิดนะไม่เสียครับนะครับ ก็สน สงสัยโทรเข้ามาที่ร้านตลาดไทแก๊สได้เลยนะครับ ตามเบอร์ข้างล่างนะครับ